สวัสดีกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ ไม้กั้นรถไฟไทยนะครับแมปไม้กั้นรถไฟไทยครับ ซึ่งวันนี้ ฉันมาเล่นแบบนี้นะครับ โอ้ยครับ มีรถไฟผ่านมาครับ ไม้กั้นรถไฟไทยครับ กะจะทำช่องใหม่นะ แล้วว่าอาจจะทำช่องใหม่แล้วนะ แต่เกลียดละไม่ทำละ สมัครช่องใหม่ นะครับ อันนี้เป็น ไม้กั้นรถไฟนะครับ แล้วมี มีสองรางนี้ อีกรางไปทางนั้นอีก อีกรางนี่วิ่ง มันเด้งบ่อยจังวะ รถไฟมาครับ รถไฟไปแล้วครับ อันนี้คือรถไฟ แบบ สินค้าขนส่งแล้วไม่มีขบวนอื่นเลยเหรอ เช่นขบวนดุ รถแบบ ขบวนอื่นนะ ส่วนใหญ่เป็นน้ำมันนะ ขนส่ง จอดตรงราง อันนี้ก็เป็นรถรถ อันนี้เป็นไม้กั้นอัตโนมัติครับ มีสองมุม อันนี้กดไม่ได้ครับ อันไหนอะ อ๋อ ไอ้ตรง นี้กดไม่ได้ครับ วันนี้เราก็มาแบบ พามาดูมาเล่นแบบไม้กั้นรถไฟไทยครับ สำหรับวันนี้ใครชอบก็ก็กดไลค์ด้วยครับ กดติดตามทีครับ ให้ถึงหนึ่งพันคน คนสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย